สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ช่องส.เจริญพัฒนาทุกท่านค่ะ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเป็นเดือนค่ะ อันนี้ก็เป็นรถของ เสียเตาะค่ะ อันนี้ แกอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับสายันค่ะ
ไอ้ตะเกียบ
เอ้า อุ้ย
เฮ้ยหนู เต้นเต้นมีหนูเต้น อาหารเย็นนี้
เอาเอายังไม่ติดแล้วเดี๋ยวเข้าไปด้านนั้น
เต้น ไหนนู่นไปนู่นละ
ไปแล้ว
เดี๋ยวแย่เลยนะทอดเค็มเลย ไม่ทำให้ก็ดีกันนะ อันนี้ก็ดีนะ นี่ล็อกเลย อันนี้อะไรเปลี่ยนเครื่อง
คันนี้ทำอะไรบ้างคันนี้
เดี๋ยวพูดถึงปีที่แล้วก่อนปีที่แล้ว คันนี้ได้เยอะปีที่แล้วได้เป็นพันไร่นะคันนี้ ได้เยอะนะมาเช็คหมดเมื่อกี้นะ
ไม่กี่หมื่นเองตอนนั้น
20,000 30,000นะ
ไหนมาบล็อกมา
ไม่เกิน35,000
นั่นแหละปีที่แล้วมาเช็คคันนี้
มันกุญแจไม่ไหวแล้วเอาบล็อก
เช็คนิดเดียวหมด ไม่กี่บาท ได้เกือบพันไร่นะหรือเป็นพันนะ
ต่อด้ามเลย
พันกว่าเหรอ
ไม่ถามเจ้าของแกดูได้เยอะอยู่นะ ปีนี้ก็มา
ปีที่แล้วก็ได้เยอะ
จัดเครื่องใหม่จัดเครื่องใหม่ทีนี้ เดี๋ยว ตอนเอาเครื่องมาเดี๋ยวค่อยดูนะตัวนี้
จ้ะ
เอาลูกมันนะไม่ต้องเอาด้ามต่อหรอก
เดี๋ยวนี้
ก็คันนี้เอามาเปลี่ยนเครื่อง
ด้ามต่อมันจะไปคันได้ไง
เปลี่ยนเครื่องแล้วก็เช็คปั๊ม เช็คปั๊มสองข้างเลย
เอากุญแจไปด้วยตัวนึง
ปั๊มตัวเดิน
เอาด้าม
ก็เครื่องตัวนี้จะใส่เป็น
ไอ้นั่นน่ะด้ามต่อ
6M61
บล็อกเวลาขันน่ะ
ของมิซู
แป๊บไป
ตัวนี้ก็ฮิโน่อันนี้ก็ HO7C ก็เดี๋ยวเอาลงเดี๋ยวใครสนใจก็ <laughs> เจ้าของบอกขายเหมือนกันนะ
แกเจ้าของแกว่าขายค่ะ
ขายครับแต่ว่าเทอร์โบ
เครื่องเก่านี่ขาย
นี้เอาไว้ใส่
แค่เครื่องไม่รวมเทอร์โบ
ขายเครื่องมาเทอร์โบ ตัวนี้ก็ปั๊มลม ก็
แต่ว่าไปลองดูก่อนเบอร์9ด้วย
อันนี้ก็แค่นี่รอยเยิ้มมาแค่ซีลประเก็นฝาครอบไปเฉยครอบวาล์ว ไปเปลี่ยนก็หายแล้ว เครื่องก็ไม่มีเยอะมั้งสะอาด ตัวนี้ถ้าสนใจก็แกก็ขายเหมือนกันตัวนี้
เปลี่ยนแค่ประเก็นเนาะ
เครื่องมันไอ้แกว่าเครื่องมันเล็ก คือว่าลูกชายปีที่แล้วมันเกี่ยวได้งานเยอะแต่ว่ามันแบบไม่ค่อยสะใจก็เลยอยากได้เครื่องใหม่ เครื่องตัวนี้มันน้อยเครื่องนี้มัน195เห็นว่าแถวๆนี้เขาใช้แต่พวก JO พวก มิซูแบบ200 กว่าเงี้ย ก็เลยเขาก็เลยอยากเปลี่ยน ตัวนี้ อะไรวิชาญนะตัวนี้คันนี้
พี่ชาน
วิชาญ เปลี่ยนเครื่อง
สองอย่างเช็คสองอย่างแค่นี้ใช่ไหม
ก็แกว่าน่าจะสองอย่างนะปีนี้ แต่ลูกแกเห็นว่าแกไม่ทำอะไรวะ <laughs> อยากทำเยอะอยู่ <laughs> เราไปดูทางนู้นดีกว่า ต่อไปช่างใหม่เลยดูช่างใหม่กัน <laughs> ช่างทำได้เลย
อ่ะ
เอาไปกับเขาเหรอเมื่อวานเห็นเขาหิ้วไปนะ ยังเหลือยังเหลือ
ยังรอดยังรอดยังรอด
ยังรอดอยู่
ยังรอด
ยังหลงเหลืออยู่เดี๋ยว
ตัวนี้ก็
แสงซองจน
หม้อน้ำ
เดี๋ยวอยู่ฝั่งนี้
หม้อน้ำก็เรียงนี่หม้อน้ำหม้อออย เรียงกันนี่นะ อาจจะเปลี่ยนปั๊มยกคอด้วยคันนี้ เห็นว่าปั๊มยกคอมันไม่ค่อยดีหรือเปล่า
ต้องถอดพัดลมเลย
จะเปลี่ยนปั๊มยกคอด้วย
ใช่
ก็
ถอดพัดลมออก
คันนี้จะเป็นระบบเกียร์
น็อตนะแล้วใส่พานออก
อ๋อนั่นนะ
เกียร์เดินหน้าถอยหลัง ก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าแกว่ามันเปลืองแต่ว่าเปลืองคลัตช์
ลองเลย
เปลืองคลัตช์
อืม
กับรถก็ได้
เกียร์
ตอนนี้ก็ถอดเอาลงเลยพ่อ
เดี๋ยวเจ้าของก็ดูก่อนก็ เช็คไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ปีที่แล้วก็เช็คแล้วเนาะปีนี้ก็เช็คเพิ่มอีกนิดๆหน่อย
พอรถมันก็สภาพดีสภาพดี ก็โซ่ก็โซ่ใหม่แล้วโซ่ใหม่ลูกเบลเลอร์อะไรก็เช็คใหม่แล้วตอนนี้ ก็เช็คใหม่ แต่อุ้มใหญ่เวอร์อุ้ม 30 ถุงมาอุ้ม
ๆ
ไม่สมกับตัวรถเลย
แล้วถอดพัดลมเหรอใช่ถอดเลย
ปรับเกียร์ แต่รุ่นนี้เป็นผูกโผล่อยู่นะ
ถอด
เห็น นาก็จะให้ทำอันนี้ด้วยหรือเปล่า เป็น
เรือดัน
เกลียวดันด้วยหรือเปล่า
วางไป
ก็ปากรุ่นนี้มันเข้าดีเนี่ยตอนนี้ แต่ดาวจะเป็นดาวรุ่นเก่าอยู่
อืม
แต่กลัวแต่ไม่ทันเจ้าของแกว่าอยากให้เปลี่ยน ตัวบูทให้ใหม่ด้วย
เอาตอบไปทั้งหมด
เห็นแกพูดวันนั้นนะอยากเปลี่ยนบูทให้ใหม่แต่ไม่รู้ว่า
อืม
ถ้าไม่ทันก็ไว้ปีหน้าอะไรอย่างนี้ว่า ไม่กี่วันเองเนาะว่าเราก็จะเกี่ยวแล้ว
เดือนหนึ่งตีไป1 เดือน
1 เดือน แต่เราก็1 เดือนก็หลายคันนะ
1 เดือนก็หลายคัน
<laughs> หลายคัน ทีมงานก็มีอยู่2 คน 2 คน 3 คนก็
คันของเจ้าของนี่ก็ stop ก่อน <laughs> อันนี้ไม่ทันนะ
ไม่ทันเลย
อันนี้ก็
ครับเดี๋ยว
stop ไปก่อนเดี๋ยว
จะมีตัวแทนมาเดี๋ยวไปดูตัวแทน ใครลุ้นใครลุ้น คันนี้เป็นท่อปรับระดับเดี๋ยว เกี่ยวคนละฝั่งกันกับเราเนาะใกล้ๆกันเนาะแต่ว่า
จ้ะ
หมู่บ้านผมก็รถก็ขายไปหมดแล้ว ก็มี คันนี้คันเดียวตอนนี้แต่ว่าคันนี้จะอยู่หมู่บ้านหนึ่งอีกคุ้มหนึ่ง
ตอนนี้ หมู่บ้านเดียวกันแต่คนละคุ้ม
ฝั่งทางนั้น ก็ไม่ได้มาแย่งกันหรอก แต่บ้านเราก็ไม่มีรถเนาะก็มีรถของลุงเนาะ
จ้ะ มีแค่ของลุงที่ว่าเราจะเอาที่เรามาไว้นี่
ของลุงนี่ นั่นแหละ
ของลุงเล็ก
ก็จะหาคู่มาอีกคู่หนึ่ง <laughs> มาเป็นคู่กัน
ปีนี้ข้าวสวย
ปีนี้ข้าวสวยแล้วก็น่าจะได้เกี่ยวก่อนๆเขาเนาะ
จ้ะ
ได้เกี่ยวก่อนๆเขาแน่นอน เดี๋ยวคอยดูราคาข้าวน่าจะราคาข้าวดีหรือเปล่า
พี่เนียนบอกว่าน่าราคาข้าวน่าจะดีอยู่
อันนี้เป็นกระบอกเดียวกระบอกเดียว ดูอะไร
แกว่าจะเอาเครื่องมาตอนไหน
เดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวแกจำให้วันนี้เลย
วันนี้ตอนเย็นๆหรือเปล่า
อันภาพอาจจะชัดไปก็ <laughs> ชัดไหมภาพ
ชัดอยู่
ชัดกว่าเดิมไหม
ชัด
ต้องถาม FC ว่าภาพชัดกว่าเดิมไหม <laughs> ให้คอมเมนต์มานะครับ
ยิ่งซูมยิ่งชัดเนาะ
เดี๋ยวพาไปดูช่างใหญ่ทำขึ้นนู้นมา ก่อนปั๊มถอดลงไปดิ โอ้ช่าง <laughs> ว่าไงช่าง
อาบแล้ว
กว่าจะได้ทำเสร็จนั่นแหละ ใช้เวลากินไปประมาณเดือนหนึ่ง
<laughs>
ไปโดมทำตะขอเลยแล้วนายตะขอล็อกอ่ะ
นี่ทำอะไรด้วย
เมื่อทางนู้นอ่ะ
นี่พาดู โอ้ก็ใส่แบบนี้ร้อนไหมนี่
อยู่
โอ้ยร้อนแท้ โอ้เจ๋วเลยไปเก็บบานประตูของใครมาใส่นี่ เอ้ยจ่ายตังค์ด้วยนะเว้ย
คือห้อง
ประตูห้องพี่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> สงสัย
แบบอุปกรณ์แบบบ้านๆคันนี้อุปกรณ์แบบบ้านๆแต่ เน้น ใช้งานจริง วันนี้ก็เพิ่งทำเมื่อเช้านะ ประมาณนี้เลยรับประกันไหมหักไม่หักใครเชื่อม
รับประกันเลย
รับประกันเลยตามไปเชื่อมในทุ่งนานะ
ไอ้ดมเจียดิดม
ตอนนี้ก็ มาเล่ตัวนี้5 ร่อง
ได้ เมื่อกี้เหลือไหม
ก็ใช้เส้นนี้ร่องในร่องนอกก็ใช้ปั่นท่อนี้
ดูดิ
ปั่นท่อนี้แล้วก็อีก3ร่องก็จะมาปั่นตะแกรง
ตัวนี้
ตอนนี้ไม่เอามาเล่นนะครับเอาออก
<laughs>
ปั่น3ร่องเลยก็จะได้ชุดคลายคอ แล้วก็ชุดท่อนี่เลย ท่อตัวนี้ หลายตัว ชุดตะแกรงก็ใช้หลายส่วนอยู่
อืม
นั่นเลย ก็คันนี้ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จชุดนี้นะ
<laughs>
ไปชุดปากชุดคอยังไม่เสร็จ มาดูท่อน้ำก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าของแกจะเข้ามาเนาะ
เนยเจ้าของจะเข้ามาพรุ่งนี้
แกจะซื้อของมา
ทำไมมดขึ้นครับ
ซื้อของมาให้
วาราโนมเจสโปรเลย
แล้วก็ สายน้ำมันเนี่ยมันเดิน
เฮ้ยทีมตัดเลย
เดินไอ้สาย
เดิน
control เนาะสาย control ตัวนั้นสองตัว
เหลือสายคันเร่งกันนะแก อาจทำคืนนี้ว่าพาลูกพี่ครับที่ทำแล้วคืนนี้โอ้ยทำเสร็จแล้วตัวนี้ เสร็จแล้วเลยพี่แต่เห็น
เอา แดงกันไหน ไอ้ย
ตอนนี้ก็ งานก็ไม่รับแล้วงานเต็มตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว
<laughs>
นี่คิมไหน
ครีมแดง ยันครีมแดงให้น้องหน่อย
ไม่ได้กิน คันนี้ก็เหลือทำสีข้างบน ได้ทำได้แล้วเดี๋ยวให้พี่แกมาทำสีแล้ว
จ้ะ
เพราะว่าคันนี้ลูกค้าก็ทำสีเอง แล้วพี่แกเป็นช่างสี ฝีมือ
เก็บไปช่างสี ช่างแบบทำสีรถเลยเนาะ
ก็เป็นตะเกียโรงสีเย้
แกทำ <laughs>
แล้วก็ เดี๋ยว คลิปนี้คลิปต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูร้านฟางมากดีกว่าร้านฟางเสร็จแล้ว จะส่งลูกค้ายังไม่เคยได้ถ่ายให้ คนดูเลยเนาะ
ยังเลยตั้งแต่เสร็จ
สติกเกอร์นี่มันจะได้ปิดไหมหรือเปล่าจะต้องถามเจ้าของก็ดูหน่อยก่อนนะสติกเกอร์
มันอันนั้นหมดแล้วมันขาดหมดแล้ว
ก็จะมีของใหม่บ้างของเก่าบ้างอย่างลูกปืนก็ของเก่านะครับแต่ก็ พ่นสีก็ใหม่แล้วอี
<laughs>
ก็ทางลม ทางแบตแล้วก็ตรงนี้ แบต
ไปข้างใน
โดยชุดถังน้ำมัน
กลับไปดูทางนู้นนั่งอีกฝั่งหนึ่ง
เนี่ยเลยฝั่งนู้น
ฝั่งทางนู้นจ้ะ
ตอนนี้ผู้สนับสนุน พ่อตา
นั่นแหละ
ส่วนนี้ก็ ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราก็เชื่อม เมจิกหน่อยแล้วก็เอ้ยบักมุดใดบาดมือ ก็จะเราดูท่อน้ำมันนะท่อน้ำมัน control ก็เดินแล้ว เหลือพ่นสีจริงแล้วก็ใส่สายพาน ก็ดึงสายน้ำมัน ก็ขับได้เลย
คันนี้
ไม่มีปากก็ขับได้ อันนี้ เอาจริงขับได้เลยนะ ก็แค่ใส่สายพานก็ ต่อน้ำมันก็ขับได้แล้วก็ทางน้ำมันเราก็มีรอบเลย
โซ่คันนี้ทำไมอันนี้ใช่ไหมที่เปลี่ยนใหม่
โซ่นี่เปลี่ยนใหม่
ล้อนำนี่ก็ใหม่ทั้งสองข้างแกเปลี่ยนใหม่ทั้งสองข้าง
นั่นแหละ
แต่โซ่เพราะว่าโซ่ข้างนั้นมันก็เพิ่งจะเปลี่ยนในตอนใกล้จะจบฤดูแล้วเนาะ ปีนี้แกก็เลยเปลี่ยนข้างนี้อีกหนึ่งข้าง
แล้วดูก่อนว่าตอนเกี่ยวกค15ไม่รู้ว่ายังไงอยากเอาไปลงสัก2-3 คันนะ
เอาไปลอง
ไปลองรถน่ะ ลองรถก็เอารถของลุงคันหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ก็ คันนี้คันหนึ่งแล้วก็หามาเพิ่มอีกคันหนึ่ง ไปลองด้วยกันเลย3 คันเลย เพราะเจ้าแรกเราก็มีประมาณ เจ้าแรกก็กค15เจ้าแรกประมาณ14
10
ไร่
ตกไป14ได้ประมาณนั้น
14ไร่ก็ไปลอง3 คันก็ใครจะขับบ้างกัน <laughs> คนขับก็คนเดียว นั่นแหละเดี๋ยววันไปลองก็ วันไปลองก็จะ เดี๋ยวดูก่อนบางครั้งก็ ยังไงล่ะไปลองก็ต้องแบ่งไร่กันใช่ไหมหรือยังไง
ต้องแบ่งไร่ใช่ไหมพี่
นี่ไปลองรถเราก็ลองไม่เกี่ยวดิก็ลองเฉยๆไหม
14
เดี๋ยวค่าเกี่ยวเราเอาทั้งหมดเลย
<laughs>
ก็เดี๋ยวลองรถให้เจ้าของคันนี้เสร็จแล้วก็ คันนี้ต้องเสร็จให้ทันปีนี้เนาะยังไงต้องทันเนาะเพราะว่า
ต้องให้อีก1 เดือนนี้ต้องให้เสร็จนะ
อันนี้ก็รอลุงแกมาซื้อของพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้แกมาซื้อของ
พรุ่งนี้แกจะมาซื้อพรุ่งนี้แกซื้อของมาให้
นั่นแหละก็ที่ว่ามันช้าเพราะว่า เราทำรถฟางส่งลูกค้าเนาะเนี่ยทำรถฟางส่งลูกค้าแล้วก็รอ
จ้ะ
นู่นรอนี่ด้วยก็พอดีแหละ
สับกันไปสับกันมา
ก็ รถที่จะมีเข้ามาทำก็ ที่มีตอนนี้ก็มีอยู่คันนี้และคันนั้น ก็รถของลุงเล็กก็เช็ค
เช็คพวกสาย
นิดหน่อย นั่นแหละ
ไฮดรอลิกที่มันซึมนิดหน่อย
แล้วพวกสะพาน แล้วก็ จะมีน้องใหม่ของเรานะต้องลุ้นด้วย <laughs> น้องใหม่ <laughs> มาคันหนึ่ง น้องใหม่แต่พี่ใหญ่ได้เนาะ <laughs> นั่น ก็ประมาณนี้ครับ ที่ ไม่ได้ถ่ายตั้งนานก็มัวแต่ ปรับกล้องไว้ชัดเลยดี
เด็กน้อยก็ไม่สบายด้วยติด
เจ๊เขียวก็ไปซื้อโทรศัพท์ไม้ ก็เลยยังใช้ไม่เป็นเลยไม่ได้ถ่ายนะครับอันนี้ก็ หัดถ่ายดูได้แล้วครับก็ ในภาพคุณภาพก็น่าจะดีอยู่ <laughs> คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะพาไปดูอันไหนเดี๋ยวต้องติดตามนะครับ แล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ